ในการเจาะลึกเรื่องการจัดการพอร์ตสมัยใหม่กันต่อนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่เป็นหัวใจเลย นั่นก็คือการสร้างพอร์ตการลงทุนที่มันถูกออกแบบมาให้อยู่รอดได้ในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่ใช่พอร์ตที่สวยหรูอยู่แค่ในตำราเรียนครับ
นี่คือคำถามแรกเลยที่อยากให้ลองถามตัวเองดูนะครับ ว่าพอร์ตที่เรามีอยู่ตอนนี้เนี่ยมันสร้างมาเพื่อโลกในทฤษฎีหรือว่าโลกแห่งความเป็นจริงกันแน่ คือหลายคนเลยนะครับมีพอร์ตที่ดูดีๆบนกระดาษ ผลตอบแทนคำนวณออกมาสวยหรูเลย แต่พอเจอของจริงล่ะ เจอวิกฤตที่ไม่คาดฝันเข้าไป มันจะยังไหวอยู่ไหม หรือว่าจะพังครืนลงมาเหมือนที่ประวัติศาสตร์เคยแสดงให้เราเห็นมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน
ประโยคนี้ผมว่ามันทรงพลังมากๆเลยนะ แล้วก็เป็นเครื่องเตือนสติชั้นเยี่ยมเลยครับ คือถ้าเราเอาศูนย์ไปคูณกับผลตอบแทนเท่าไหร่ก็ตาม ผลลัพธ์มันก็ยังเป็นศูนย์อยู่ดีถูกไหมครับ มันกำลังจะบอกเราว่า การที่เรามองแต่ตลาดหุ้นอเมริกา ที่ดูเหมือนจะฟื้นตัวได้ตลอดเนี่ย มันอาจจะเป็นการมองโลกในแง่ดีเกินไปหน่อย เพราะถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์ตลาดหุ้นที่อื่นทั่วโลกนะ โอ้โห มีบทเรียนเจ็บๆ ที่มูลค่ามันหายไปหมดเลยก็มีนะครับ การไปยึดติดกับเคสที่สำเร็จแค่เคสเดียวเนี่ย มันอันตรายมากนะ เพราะมันอาจจะทำให้เราประมาทกับความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่จริง ๆ
เอาละครับ เพื่อที่เราจะสร้างพอร์ตที่มันแข็งแกร่งได้จริง ๆ เนี่ย เราต้องเริ่มจากการทลายความเชื่อเก่าๆ แล้วก็ข้อสมมติฐานที่มันเปราะบางของโมเดลการลงทุนแบบดั้งเดิมกันก่อนเลย
พอเอามาเทียบกันแบบนี้เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับ โลกในทฤษฎีเนี่ยโอ้โห ทุกอย่างดู perfect ไปหมด ตลาดมีประสิทธิภาพ นักลงทุนใช้เหตุผล แต่พอตัดภาพมาที่โลกแห่งความเป็นจริง มันคนละเรื่องเลยครับ ในความเป็นจริง ตลาดมันพังได้นะ คนเราไม่ได้ใช้เหตุผลตลอดเวลา เราเกลียดการขาดทุนเข้าไส้เลย แล้วเรื่องข้อมูลน่ะหรอ ไม่ได้ทั่วถึงขนาดนั้นหรอกครับ พฤติกรรมแห่ตามกัน ตื่นตระหนกเนี่ยเป็นเรื่องปกติสุดๆ และที่น่ากลัวที่สุดคือ ทฤษฎีบอกว่าความเสี่ยงคาดการณ์ได้ แต่ในความเป็นจริง พอวิกฤตมาปุ๊บ สภาพคล่องที่คิดว่ามี มันหายวับไปกับตาได้เลย
แล้วถ้าอยากได้ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดที่สุดนะ คงไม่มีอะไรดีไปกว่ากรณีของดัชนีนิกเคอิ 225 ของญี่ปุ่นแล้วล่ะครับ คือดัชนีเนี่ยเคยขึ้นไปทำจุดสูงสุดไว้ตั้งแต่ปี 1989 แล้วรู้ไหมครับว่าจนถึงทุกวันเนี้ยผ่านมา 30 กว่าปีแล้ว ก็ยังกลับไปที่จุดเดิมไม่ได้เลย เนี่ยแหละครับคือบทพิสูจน์ชั้นดีเลยที่มาท้าทายความเชื่อที่ว่าแค่ถือยาวๆไปเดี๋ยวหุ้นก็ขึ้นเอง
โอเค พอเราเข้าใจแล้วว่าทฤษฎีแบบเดิมๆ มันเปราะบางยังไง ก็ถึงเวลามาดูทางออกกันแล้วครับ เราจะมาเริ่มสร้างสิ่งที่เรียกว่าป้อมปราการทางการเงินที่มันแข็งแกร่ง พอจะทนพายุความผันผวนในโลกจริงได้ โดยเราจะเริ่มจากฐานรากที่สำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือความปลอดภัย
นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของการสร้างพอร์ตสมัยใหม่เลย กลุ่มสินทรัพย์เพื่อการนอนหลับฝันดี หรือ Sleep Well at Night Pool มันคือฐานรากของพอร์ตที่ทำให้เราอุ่นใจได้จริง ๆ สินทรัพย์พวกนี้อาจจะไม่ได้ให้ผลตอบแทนสูงปรี๊ดนะคะ แต่มันให้ความสบายใจสูงสุด เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่า เฮ้ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตลาด ชีวิตความเป็นอยู่ขั้นพื้นฐานของเราจะยังไปต่อได้แบบมั่นคง แนวคิดนี้เนี่ยเปรียบไปก็เหมือนกับชาวนาที่ฉลาดเลยครับ คือก่อนที่ชาวนาจะไปปลูกพืชเศรษฐกิจเพื่อทำกำไรนะ เขาจะต้องแบ่งที่ดินส่วนหนึ่งไว้ก่อนเลย เพื่อปลูกพืชยังชีพ ให้แน่ใจว่าครอบครัวตัวเองมีกินตลอดทั้งปี การลงทุนก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับ ก่อนที่เราจะไปไล่ล่าผลตอบแทนสูงๆเนี่ย เราต้องสร้างความมั่นคงให้กับความต้องการพื้นฐานของเราก่อนเสมอ เราสามารถมองภาพการสร้างพอร์ตเป็นเหมือนพีระมิดแบบนี้ได้เลยครับ เริ่มจากฐานที่กว้างแล้วก็มั่นคงที่สุด นั่นก็คือสินทรัพย์ปลอดภัยในกลุ่มนอนหลับฝันดีของเรา จากนั้นก็ค่อยๆ ต่อชั้นขึ้นมาด้วยสินทรัพย์หลักอย่างพันธบัตรคุณภาพสูง ตามมาด้วยสินทรัพย์เพื่อการเติบโต แล้วก็ส่วนที่เล็กที่สุดบนยอดสุดนู่นเลย ก็คือส่วนของการเก็งกำไรเพื่อเป้าหมายที่มันท้าทายขึ้นไปอีก
เอาละครับ พอฐานของเราแน่นแล้ว มั่นคงแล้ว ก็ถึงเวลาขยับขึ้นไปบนพีระมิดกันบ้าง มาดูกันที่สินทรัพย์ให้การเติบโต แต่เราจะมองมันด้วยสายตาของโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ ที่มันไม่ได้สวยหรูหรือว่าเรียบง่ายเสมอไป
ในความเป็นจริงแล้วนะครับ การลงทุนในสินทรัพย์พวกนี้เนี่ยมันมีความซับซ้อนมากกว่าที่เราคิดเยอะเลย การไปเชื่อคำพูดง่ายๆ อย่างเช่น หุ้นดีเสมอในระยะยาว หรืออสังหานี่แหละป้องกันเงินเฟ้อดีที่สุด มันอาจจะพาเราไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ เราต้องเข้าใจความแตกต่าง แล้วก็ข้อจำกัดของสินทรัพย์แต่ละอย่างให้ลึกซึ้งจริง ๆ ครับ นอกจากการเลือกสินทรัพย์แล้วเนี่ย อีกส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การทำความเข้าใจกับดักที่อันตรายที่สุด ซึ่งก็คือจิตใจของเราเองนี่แหละครับ รวมไปถึงพฤติกรรมของฝูงชน ที่สามารถทำลายพอร์ตที่ออกแบบมาอย่างดีให้พังลงได้เลย เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ ความเจ็บปวดตอนที่เราต้องตัดขาดทุนเนี่ย มันรู้สึกแย่กว่าความสุขตอนที่ได้กำไรในจำนวนเท่ากันซะอีก ซึ่งไอความรู้สึกนี้แหละที่ทำให้หลายคนเลือกที่จะทนถือหุ้นที่ขาดทุนไปเรื่อยๆ โดยหวังว่าสักวันมันจะกลับมา ทั้งๆที่การทำแบบนั้นอาจจะทำให้สถานการณ์มันแย่ลงไปอีกก็ได้ นี่คืออคติทางจิตใจที่ทรงพลังมากๆเลยครับ การวิ่งตามฝูงชนก็เป็นอีกหนึ่งกับดักที่อันตรายสุดๆ เลยครับ เหมือนที่เราเห็นในวิกฤตฟองสบู่ต่างๆ ในอดีต ที่ทุกคนแห่กันเข้าไปลงทุนตามๆกัน จนราคามันสูงเกินความเป็นจริงไปมาก แล้วสุดท้ายก็นำไปสู่การล่มสลายที่เจ็บปวด แม้แต่กลยุทธ์ที่ดีๆ ก็อาจจะกลายเป็นหายนะได้เลยนะครับ ถ้าทุกคนแห่ทำตามกันมากเกินไป
โอ้โห แล้วมาดูข้อมูลชุดนี้กันครับ มันชี้ให้เห็นเลยว่า การพยายามจับจังหวะตลาดเนี่ย มันมีต้นทุนที่แพงขนาดไหน ดูสิครับ ถ้าเราแค่ซื้อแล้วถือหุ้นใน S&P 500 ยาวๆ ตั้งแต่ปี 1988 ถึง 2019 นะ ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีคือ 10.5%ไม่เลวเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ย เราดันพลาดวันที่ตลาดมันดีที่สุดไปแค่ 10 วันเท่านั้นนะ ผลตอบแทนของเราจะร่วงลงมาเหลือแค่ 6.6%ต่อปี หายไปเกือบครึ่ง นี่แหละครับ คือบทเรียนราคาแพงของการใช้อารมณ์นำเหตุผล แค่พลาดไม่กี่วัน ความมั่งคั่งหายไปเยอะมาก
และแล้วก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ เราจะมารวบยอดปรัชญาหลักของแนวทางการสร้างพอร์ตโฟลิโอสมัยใหม่ ที่จะช่วยให้เราลงทุนด้วยสายตาที่เปิดกว้าง และเข้าใจความเป็นจริงมากขึ้น มันมีความเชื่อผิดๆอยู่อย่างหนึ่งครับ เกี่ยวกับการใช้โปรแกรมคำนวณ เพื่อหาพอร์ตที่สมบูรณ์แบบ แต่ความจริงก็คือ โปรแกรมพวกนี้มันอ่อนไหวต่อข้อมูลที่เราใส่เข้าไปมากๆเลย แล้วมันก็ไม่สามารถคาดการณ์เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันได้เลยด้วยซ้ำ มันอาจจะให้ความรู้สึกปลอดภัยกับเราก็จริง แต่มันเป็นความปลอดภัยที่เปราะบางเหมือนปราสาททรายเลยครับ ที่พร้อมจะพังทลายลงมาเมื่อเจอกับคลื่นลมของโลกแห่งความเป็นจริง ดังนั้นจุดสำคัญที่เราควรจะนำกลับไปคิดต่อก็คือสิ่งเหล่านี้ครับ การสร้างพอร์ตสมัยใหม่เนี่ย มันไม่ใช่การหาสูตรสำเร็จตายตัว แต่มันคือการปรับใช้กลยุทธ์ที่มีวินัย รู้จักตัวเอง และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการเน้นสร้างพอร์ตที่มันสามารถทนทานต่อทุกสภาวะตลาดได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่พอร์ตที่ให้ผลตอบแทนสูงสุดบนกระดาษ สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้กลับไปคิดกันดูนะครับว่า พอร์ตที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ มันเป็นแค่สูตรคำนวณที่ดูดีบนกระดาษ แต่พร้อมจะพังได้ทุกเมื่อ หรือมันเป็นกลยุทธ์ที่แข็งแกร่ง ที่พร้อมรับมือกับทุกสภาวะอากาศกันแน่ เพราะนี่แหละครับคือหัวใจของทั้งหมดที่เราคุยกันในวันนี้ ก็หวังว่าเนื้อหาในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ในการกลับไปสร้างป้อมปราการทางการเงิน ที่แข็งแกร่งสำหรับโลกแห่งความเป็นจริงของทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณมากค่ะ